สายปลั๊กพ่วง บอกว่าใช้กระแสสูงสุดได้ 7.5 แอมป์ถ้าเราอยากจะให้สายรับกระแสได้เป็น 15 แอมป์ ก็ตัดสายให้เหลือกึ่งหนึ่งครับ หรือครึ่งหนึ่งครับ สายเส้นนี้มาตัดแบ่งครึ่งก็จะกลายเป็น2เส้น จากเส้นเดียวรับกระแสได้สูงสุด 7.5 แอมป์ เมื่อตัดแบ่งครึ่งก็จะได้กระแสเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าคือ 15 แอมป์ครับ สายไฟสามารถรับกระแสเพิ่มขึ้นเป็น 15 แอมป์ได้ แต่ขั้ว นี้ไม่รู้ว่าจะรับได้หรือไม่ และตัวกล่องปลั๊กนี้ไม่รู้ว่ามันจะรับกระแสได้ 15 แอมป์หรือไม่นะครับ อันนี้ผมพูดถึงว่าถ้าตัดสาย เอาเฉพาะสายไฟไม่รวมขั้วนะครับ ทั้ง2เส้นจะได้เส้นละ 15 แอมป์
สูตรคิดก็คือ P เท่ากับ power หรือวัตต์ วัตต์เท่ากับโวลต์คูณด้วยกระแส เมื่อโวลต์ลดลงเท่าตัว กระแสก็จะต้องเพิ่มขึ้นเท่าตัว ก็จะได้วัตต์ที่เท่าเดิม ส่วนตรงนี้ ก็คือสูตรโวลต์เท่ากับกระแสคูณความต้านทาน เมื่อความต้านทานลดลงเท่าตัว กระแสก็จะต้องเพิ่มขึ้น1เท่าตัว ก็จะได้โวลต์เท่าเดิมนั่นเองครับ สายไฟก็คือความต้านทานนั่นเอง เมื่อเราตัดสายแบ่งครึ่ง ความต้านทานก็จะลดลงเท่าตัว สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ ที่ติดตามไม่พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ